เปิดคอมเมนต์ชาวเน็ตเกาหลีหลังดู MV Rockstar เพลงใหม่ของลิซ่า ลิซ่า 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 สมาชิกวง BLACKPINK ปล่อยเพลง Rockstar ซิงเกิลแรกคัมแบ็กโซโล่เดี่ยวที่ใช้สถานที่ในกรุงเทพเป็นโลเคชั่นการถ่ายทำ อีกทั้งยังโชว์ความสามารถในการแรปอย่างคล่องแคล่วสลับกับเสียงร้องอันทรงพลัง จนสร้างความฮือฮาไปทั่วโลกเรียกว่าปัดทิ้งความเป็น เคป็อป ส่งออกความเป็นไทยแบบตะโกน MV เพลง Rockstar ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามจากแฟนๆทั่วโลก โดยเฉพาะชาวเน็ตเกาหลีที่ต่างออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับผลงานเพลงนี้กันอย่างมากมาย ความเห็นของชาวเน็ตเกาหลีต่อ MV Rockstar ชาวเน็ตเกาหลีหลายคนแสดงความคิดเห็นในแง่บวก โดยชื่นชมความสามารถของลิซ่าในฐานะศิลปินเดี่ยว บางคนถึงกับออกปากชมว่า ลิซ่าเหมาะกับการเป็นศิลปินเดี่ยวมากกว่าการเป็นสมาชิกวง BLACKPINK มันไม่ใช่แนวฉันหรอกแต่ฉันคิดว่าลิซ่าควรโซโล่เดี่ยวต่อไป ขนาดอยู่คนเดียวนะเธอมันโคตรเจ๋งเลย ตอนนี้เธอออกจากเวทีแล้ว เธอกำลังได้รับการโปรโมทอย่างเหมาะสม มันดูไม่คุ้นสำหรับ BLACKPINK เลยฉันหวังว่าสมาชิก BLACKPINK ทุกคนจะได้รับการดูแลอย่างดีจากค่ายเพลงที่อเมริกา ว้าวลิซ่าเป็นชื่อแรกที่ถูกพูดถึงบนเครดิตเขียนเพลงและแต่งเพลงเลยหรือฮ่าฮ่าสิ่งนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นถึงถ้ายังอยู่เวจีลิซ่ามีส่วนร่วมในการแต่งท่อนแรปในเพลง As If It Is Your Last ยังไม่เคยมีใครเอ่ยถึงเลยนี่แค่ซิงเกิลแรกนะ และเธอจะปล่อยผลงานอัลบั้มเดี่ยวอีกดังนั้นปั่นสตรีม Rockstar รอกันดีกว่าฮิฮิกินขาดฟาดเรียบ ฮิฮิตำนานจัด มุมมองของชาวเน็ตต่อการโปรโมทและคุณภาพ MV อย่างไรก็ตามมีชาวเน็ตบางส่วนที่แสดงความคิดเห็นในแง่ลบ โดยวิจารณ์ถึงคุณภาพของ MV และการโปรโมทเพลง บางคนถึงกับเปรียบเทียบกับผลงานเพลงก่อนหน้าของลิซ่า และมองว่า MV ไม่ได้ดีเท่ากับผลงานก่อนหน้า มิวสิกวิดีโอน่าจะถ่ายได้ดีกว่านี้ คุณภาพไม่ถึงเมื่อเทียบมาตรฐานลิซ่า เพลงไม่ดีมากแต่ลิซ่าทำได้ดีนะ ฉันตั้งตารอฟังมันจริงๆ แต่มันก็อยู่ในระดับเดียวกับลิซ่า ลิซ่าเหมาะกับแนวแอฟโรบีนะแต่น่าเสียดาย โปรดิวเซอร์ต่างชาติที่มีชื่อเสียงรวมตัวกันในที่นี้แต่ทำไมออกมาเป็นแบบนี้ฉันรู้สึกว่ามันนี่ เป็นเพลงที่ทำมาอย่างดีจริงๆ เจ๋งมากภายในเวลา สิบสอง ชั่วโมงยอดวิวเกือบ สิบแปด ล้านครั้งแล้ว มุมมองของชาวเน็ตต่อการนำเสนอวัฒนธรรมไทย นอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตบางคนที่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการนำเสนอวัฒนธรรมไทยใน MV โดยบางคนมองว่าการนำเสนอวัฒนธรรมไทยใน MV นั้นดูไม่สมจริงและอาจทำให้คนต่างชาติเข้าใจผิดเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย คำถามโง่ๆเกี่ยวกับใบหน้าของชาวเอเชียฉันชอบที่เอาเอกลักษณ์ของไทยมาใส่อยู่ในทั้งเนื้อเพลง และตัว MV ถ้าใครที่ไม่รู้แล้วผ่านมาเห็นและไม่รู้ว่ามันคือการประชด คงจะคิดว่าเธอเป็นคนญี่ปุ่นหรอ สรุป โดยรวมแล้ว MV เพลง Rockstar ของลิซ่า ลิซ่าได้รับการตอบรับอย่างดีจากชาวเน็ตเกาหลี แต่ก็มีบางส่วนที่วิจารณ์ถึงคุณภาพของ MV และการโปรโมทเพลง อย่างไรก็ตาม MV เพลง Rockstar ถือเป็นผลงานเพลงที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถของลิซ่าในฐานะศิลปินเดี่ยว และเป็นการส่งออกความเป็นไทยไปสู่สายตาชาวโลก